เขียนลงไป
นี่บ่ปู่
เลข7เลย
เลข7บ่ปู่
ใช่ วงกลม นี่ แยกออกให้ตัวเดียว
ครับ
เข้าใจบ่
ครับผม
สีน้ำเงินเขียนวันที่ตรงนี้ ไปมุม เอามาให้ลงที
เอาเงินเดือนมึงมาเขียนให้ดูกันนะเนาะ
มีอยู่ มีอยู่กัน
มี มัน ไหนดอก
แม่นบ่
เห็นบ่ล่ะ
เห็นบ่
เห็นอยู่
ว่า
ตั้งได้ก็มา หน่อย ช่องนี้ตั้งได้ก็มา
ครับ ครับผม
ชนบ่
ชน
จังได้ต้อง
ครับ
แม่นบ่
เขียนไว้นี่ก็ได้วันที่
อีกตัวหนึ่ง
นี่ก็ปู่
อีก
ตัวนี้บ่ปู่
แม่น ตามนั้น
ครับ
ครับผม
จีเอาเป็นแง่ไก่มดดอกมดแดงก็เอาไปเด้อ
ไปแย่นำตลาดนะปู่ มันจะบ่มีแม่
<laughs> ครับผม
มันก็เจ้านี่ได้เห็นบ่
ครับ
มึงดูจุดมันสิ ตัวต้น
นี่ปู่
เห็นบ่
นี่บ่ปู่
มาไทย ที่มึงเขียนเมื่อกี้
โอ้ ที่เขียนเมื่อกี้
เห็นบ่
ครับ
ตัดทอง เดี๋ยวตรงนี้มาหนึ่งตัว ได้ไหม
ครับ
แล้วอันนี้ก็คือ ในนี่มาสองตัว ในนี่มาหนึ่งตัว ในนี่มาหนึ่งตัว
ครับ
แม่นบ่ แล้วทีนี้ซ้อนหยัง กูย่านตะคูมาดองตองดองตองนี่ มัน ระวังเด็กตีขู่ด้วยหน่อยเด้อ ระวังเด็ก ตีขู่
เลขตีคู่
ตีคู่ ตีคู่ยังไงครับ
แต่กูบ่ให้ตีกูหรอก
ครับผมปู่ใช่
กูจะ เตะหน่อย
ครับ
หาหมดเจอนะ เท่านี้สกุลเท่านี้เท่านี้ก็ ที่นี่สกุลเท่านี้สกุล เท่านี้สกุลเท่านี้สกุล เจอ
ครับ
ถ้ามันกลับหัวของกูก็เป็นตัวนี้เท่านั้นเด้อ
บ่ปู่ครับ
จันเดียว
อืม
ถ้ามันกลับหัวของกูเด้อ กูไว้ให้แล้วนะ
ครับผม
ไปได้แค่นั้นแหละ
ครับ
เด้อ มันมีเยอะดอก กูกันมาต้องทำต้องทำ ทำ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 โอ้ย จะเอาจือไปไหนเนาะจีนี่เนาะ เล่นน้ำก็บ่เล่น
เล่นแต่น้ำฝนล่ะปู่
เล่นน้ำฝนเด้อ
แม่นเล่นแล้วปู่เปียกเบิดเมื่อวานนี้
บ่
<laughs>
ไป
ครับ
จุกใจได้ไข่มดแดง
ถูกใจแต่ไข่มดแดงอ่า
ครับ
จุกใจไข่มดแดง ก็ มักหนักหน่อยก็เอาแต่ช่องมาเยอะๆ
ครับผม
ครับ
เจ้านั้น แล้วเลย ก็ที่พูดทำให้ดูนะเนาะ ตัวไหนไม่มาชื่อ
อันนี้ปู่
เจ้าตัวนี้
สามมากกับสีมากกว่า
เอาแค่ช่องตัวนี้
มาตัวหนึ่งบ่ปู่
นั่นตัว
เอา
ตัวนี้มันจะมาแค่ตัวเดียวเดียว
ครับ
โอ้หากับสีมาตัวเดียว
จือ อันนี้ก็เหมือนกัน มันจะคู่กันแต่มันซนเลย ก็ซีเอาอันว่า มันยากนิดหน่อย มันได้ยากนิด นี่แอมบ่ได้ชื่อ
เงียบอยู่ปู่
มึงก็จับเอานี่มันหน่อยๆจริงๆมึงก็ดูอันเก่านี่มันหน่อยๆ ดูอันเก่าที่หน่อยช้อนเดียวช้อนอีกตะบจือ
จือนะปู่
ยันไหนไกลมาเนาะว่าแต่
แค่เขียนไปไกลแต่ปู่
เขียนเองเมื่อกี้นี้เอง
นี่ปู่
จับใส่ชุดได้เป็นชุดได้แบบ
แม่นบ่ วันที่ใดล่ะ
ดูเหมือนไงคือเอ้ยไม่จะช้อนจะช้อน นี่ อันนี้ใช่ไหม
ครับ
นั่นนี่มาหนึ่งตัวใช่ไหม
ครับ
อันนี้ชนกับหนึ่งถ้ามันบ่ชนกันก็ชนกับหนึ่งมันจับใจสองตัวใช่ไหม
ครับ
ได้ยังศูนย์ยัง
07
แล้วก็หนึ่งยัง
17ปู่
แล้วก็ศูนย์ยัง
03
นี่ อันไหนบ่มีตัดทิ้ง ก็คือแนวนี้คือกัน
ครับ
ถ้ามันเด่นอย่างนี้ก็จับไปไว้ข้างนี้แล้วเอาหนึ่งมาใช้ เอาชุนมาใช้เพราะหนึ่งมาจากไหนก็มาที่เมืองจักรนั่นก็คือหนึ่งใช่ไหม
ครับ ครับ
เราก็เอาศูนย์กับหนึ่งมาใส่ตัวไหนเด่นก็นี่ไง ชนกันใช่ไหม
ครับ
ชักตัวนี้ลงมายังเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมจื้อ
ครับ
เอาช้อนให้เดี๋ยวทำจูสิ
กันนี้เดี๋ยวปู่
ไหนด่านี่ ช้อนปูช้อนมาจากไหน
สี่ ถึงครึ่ง เห็นบ่
อันนี้ อิหยังล่ะ
เชื่อ
ครับ
เอาปุ๊บนะ อันไหนชน
เก้าปู่กับตัวนี้ปู่
เดี๋ยวอันไหนเด่น
สี่
เดี๋ยวที่ปูบอกมียังเด่นจีนี่เฮาก็เอาตั้งไว้ ถ้าตัวนี้เด่นเฮาก็ เอาช่อง
สองเด่นปู่
ตั้ง เอาเก้า
เอาเก้ากับอันนี้มาใส่บ่ปู่
ตั้ง เอาเก้าตั้ง
เอาเก้าตั้ง
เอาช่องตั้ง
เก้ากับสองตั้ง
เพราะมันชนบ่
แม่นปู่
เดี๋ยวทีนี้ถ้าเราเอานี่ตั้งเดี๋ยวใช่ไหม
เจ็ด
เจ็ด
เก็บมาบ่อยบ่
มาบ่อยปู่
บ่อยปู่
อาจจะไม่มากก็ได้
อ๋อ
เข้าใจไหม
ครับ
ปู่จึงเอาไว้ข้างนอก ที่นี่จับได้ก็คือช่องกับชาม เข้าใจไหม
ครับ
แต่มันเป็นช่องเก่ากับชามเก่า แต่ว่าเป็นกับช่องหกชามหกโอ้ย
ครับ
ครับ
<laughs> ครับเข้าใจแล้วปู่เอา
แล้วทีนี้ก็เอาชี้มาใช้
ครับ
อันจ้ะ
สีมาใส่
ชี้ยังชี้นี่ก็ชี้นี่ได้ก็ชี้นี่ได้อันจ้ะ
สี่เก้าสี่
โอ้ย
เห็นไหม
สอง
นี่มัน
นั่นเดียว
<laughs>
โอ้ยบ่จือ นั่นต้น
ครับ
ครับ
ตรงนี้ดึงใส่กันได้แล้วชนกัน เอา